สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับคลิป การเรียนนี้นะคะก็เราจะมาเน้นย้ำในเรื่องของคำสุภาพนะคะซึ่งครั้งที่แล้วที่เราเรียนออนไลน์กันไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะซึ่งคำราชาศัพท์ก็ สามารถแบ่งออกเป็น 5 ระดับหรือ 5 ประเภทย่อยนะคะแล้วก็วันก่อนครูอธิบายไปแล้วคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะหรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคำสุภาพ เป็นคำที่เราใช้กันกับบุคคลปกติทั่วไปนะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำสุภาพนะคะคำสุภาพก็คือคำที่ มีความสุภาพไพเราะเหมาะสมกับกาลเทศะแล้วก็ฐานะของบุคคลนะคะ คราวนี้เรามาดูถึงลักษณะของคำสุภาพนะคะว่าคำสุภาพที่เราบอกกันเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรจึงจะเรียกว่าคำสุภาพนะคะอย่างแรกเลยนะคะลักษณะของคำสุภาพเขาบอกว่าไม่เป็นคำห้วนคำกระด้างหรือคำด่านะคะถ้าคำไหนที่เป็นคำด่าหรือคำห้วนๆอันนี้ไม่ได้เป็นคำสุภาพนะคะต่อไปก็คือไม่เป็นคำผวนที่มีความหมายหยาบคายคำผวนก็คือคำที่พูดกลับหน้ากลับหลังกันแล้วออกมามีความหมายที่หยาบคายนะคะ ต่อไปนะคะลักษณะต่อไปก็คือไม่เป็นคำอุทานที่ไม่แสดงความเคารพนะคะแล้วก็ลักษณะสุดท้ายก็คือไม่เป็นคำแสลงหรือคำคะนองนะคะ จึงจะเรียกว่าคำสุภาพ ทีนี้การใช้คำสุภาพนะคะเราจะใช้อย่างไรใช้กับใครใช้ตอนไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยการใช้คำสุภาพนะคะก็คือ 1. ใช้ให้ตรงความหมายแล้วก็ระดับของบุคคลนะคะอย่างเช่นคำที่เป็นคำสามัญหรือคำปกติอย่างเช่นคำว่ากินนะคะ ถ้าเราพูดกับบุคคลทั่วไปคำว่ากินเราก็ใช้เหมือนเดิมก็คือเป็นคำว่ากินหรือว่าคำว่ารับประทานแต่ถ้ากับพระสงฆ์เราก็จะต้องใช้คำว่าฉัน กับพระมหากษัตริย์เราจะใช้คำว่าเสวย หรือคำว่าตายนะคะคำสุภาพถ้าเราจะใช้กับบุคคลทั่วไปเราก็ใช้คำว่าถึงแก่กรรมแต่ถ้าใช้กับพระสงฆ์ก็คือมรณภาพนะคะกษัตริย์ก็คือสวรรคตเป็นต้นนะคะ ต่อไปการใช้คำสุภาพในลักษณะที่2ก็คือคำสุภาพบางคำนะคะจะนิยมใช้ในภาษาเขียนไม่นิยมใช้ในภาษาพูดนะคะอย่างเช่นคำว่าหัว คำว่าหัวคือ เราใช้ในภาษา ใช้ในภาษาเขียนก็คือศีรษะนะคะคำว่าตีนก็คือใช้ในภาษาเขียนก็คือเท้าหรือว่าเรียกง่ายๆว่า ศีรษะหรือเท้าเนี่ยก็คือคำสุภาพ ส่วนคำว่าหัวหรือตีนเนี่ยก็คือเป็นคำที่ เราใช้พูดนะเราใช้พูดในชีวิตประจำวันแต่จะไม่ใช้ในภาษาเขียน เพราะถือว่ามันไม่สุภาพนะคะ ต่อไปนะคะการใช้คำสุภาพลักษณะที่ 3 ก็คือใช้คำสรรพนามให้เหมาะสมตามเพศและฐานะนะคะ อย่างเช่นเราใช้สรรพนามว่าฉันแทนตัวเรานะคะ บุคคลที่เราใช้ก็คือเราจะใช้แทนตัวเองว่าฉันได้ก็ต่อเมื่อใช้กับบุคคลที่มีฐานะเท่ากันนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุเท่ากันหรือต่ำกว่า อย่างเช่นเวลาเราพูดกับเพื่อน หรือเราพูดกับน้องคนที่อายุต่ำกว่าเรานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้คำว่าท่านเป็นสรรพนามบุรุษที่ 2 หรือ 3 อันนี้เรียนไปแล้วนะคะถ้าใช้คำว่าท่านเราก็ใช้กับบุคคลที่มีฐานะสูงกว่าเรานะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ อ้าวคราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างคำสุภาพที่เป็นหมวดต่างๆนะคะ ครูก็จะแยกออกมาเป็นหมวดบุคคล หมวดร่างกาย หมวดผักผลไม้ แล้วก็หมวดสัตว์นะคะ แล้วก็มันยังมีหมวดอื่นๆ แต่ครูขอยกตัวอย่างมาแค่นี้นะคะ มา ดูหมวดแรกนะคะ ก็คือหมวดบุคคล คำสามัญ คำแรกก็คือคำว่าพ่อ ก็คือเราใช้เป็นภาษาปกติ ภาษาพูดปกตินะคะ แต่ถ้าจะให้สุภาพเวลาเราจะเขียนเป็นภาษาเขียนคำว่าพ่อก็คือจะต้องใช้คำว่าบิดานะคะ ต่อไป นะคะเมื่อกี้มีพ่อไปแล้วนะคะ ก็คือแม่เป็นคำสามัญนะคะ ถ้าเป็นคำสุภาพของคำว่าแม่ก็คือคำว่ามารดา ไปนะคะคำว่ามีพ่อแม่แล้วก็มีลูกใช่ไหมลูกนะคะเป็นคำสามัญถ้าเป็นคำสุภาพก็คือคำว่าบุตรนะคะ คราวนี้เรามาถึงหมวดร่างกายนะคะ หมวดร่างกายของเราเมื่อกี้คำสามัญที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ก็คือคำว่าหัวนะคะ ก็คือใช้ในภาษาพูด แต่เราจะไม่ใช้ในภาษาเขียน เพราะเวลาเราใช้ภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าศีรษะนะคะ ซึ่งเป็นคำสุภาพของคำว่าหัวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้คำว่าตีนบ้านเราเนี่ยตีนนะคะ ชัดเจนเลยคนใต้นะคะแต่ว่ามันไม่สุภาพ ถ้าสุภาพก็คือจะต้องใช้คำว่าเท้าแทนคำว่าตีนนะคะ ต่อไปนะคะคำว่านม นมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึง นมกล่องนมเปรี้ยวนมอะไรไม่ใช่นะคะนี่เป็นหมวดร่างกายนมก็คือเป็นคำที่ไม่สุภาพ ถ้าสุภาพเราจะต้องเรียกว่าหน้าอกนะคะ หรือคำต่อไปคำว่าก้นนะคะก้น ถ้าเป็นคำสุภาพเขา ก็คือตูดนะคะจริงๆแล้วคำว่าก้นกับตูดเนี่ยอันไหนน่าจะสุภาพมากกว่าทำไมตูดมันเป็นคำสุภาพมากกว่าก้นครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะจริงๆมันก็เหมือนเหมือนกันนะคำว่าก้นกับตูดนะคะ ทีนี้เรามาถึงหมวดสัตว์กันบ้างนะคะ หมวดสัตว์บางคำเราอาจจะคุ้นเคยนะคะอย่างเช่นคำแรกคำว่าไส้เดือนนะคะ ไส้เดือนเนี่ยคือเป็นคำที่เราใช้เรียกทั่วไป แต่ถ้าจะให้เป็นคำสุภาพเราจะต้องเรียกไส้เดือนว่ารากดินนะคะไม่รู้ว่านักเรียนเคยได้ยินหรือเปล่า ไส้เดือนเขาเรียกว่ารากดินนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือควายนะคะ ควายเขาบอกว่าไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สุภาพต้องเรียกว่ากระบือ ต่อไปนะคะหมู อันนี้หมูก็คือเป็นสัตว์ที่นำมาเป็นอาหารใช่ไหมคะ หมูก็ไม่สุภาพอีก ถ้าจะให้สุภาพก็ต้องเรียกว่าสุกรนะคะ หรือคำว่าวัวก็เหมือนกัน วัวก็ไม่สุภาพนะ เป็นคำสามัญที่ใช้พูดทั่วไป ถ้าจะให้สุภาพเราก็ต้องเรียกว่าโคนะคะ ทีนี้มาถึงหมวดผักและผลไม้กันบ้างนะคะ คำแรกอันนี้นักเรียนรู้จักนะคะ ก็คือถั่วงอกนั่นเองถั่วงอกถ้าเป็นคำสุภาพเขาจะเรียกว่าถั่วเพาะนะคะ ก็คือมันเกิดจากการเพาะเมล็ดถั่วเขียวใช่ไหม ก็เลยเรียกว่าถั่วเพาะ ต่อ ไปนะคะ อันนี้ก็คือกล้วย กล้วยไข่ แต่คำว่ากล้วยไข่มันไม่สุภาพด้วยคำว่าไข่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาให้สุภาพก็เลยเรียกว่ากล้วยเปลือกบาง แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ผักตบชวาบางคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยมีแม่น้ำลำคลองนะคะ ผักตบชวาก็คือมันจะเป็นพืชที่เติบโตอยู่ในแม่น้ำนะคะ แล้วแต่ว่าถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็จะส่งผลเสียต่อแม่น้ำนะคะ ผักตบชวาถ้าจะให้สุภาพเขาเรียกว่าผักสามหาวนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้นะคะ ฟักทองแต่บ้านเราภาษาใต้เราเรียกฟักทองว่าน้ำเต้าใช่ไหมฟักทองนะคะ ถ้าคำสุภาพของฟักทองเขาจะเรียกว่าผักฟักเหลืองนะคะ ไม่ใช่ผักเหลืองนะ ฟักเหลืองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็นผักบุ้งนะคะอันนี้เราก็คุ้นเคยนะคะ ผักบุ้งคำสุภาพของเขาก็คือผักทอดยอดนะ มันก็จะเหมือนกับลักษณะของผักบุ้งที่เจริญเติบโตอยู่ในน้ำใช่ไหมมันก็จะทอดยอดยาวออกไปนะคะก็จะเรียกตามลักษณะก็คือผักทอดยอดนั่นเอง ค่ะที่ครูพูดไปทั้งหมดนั้นนะคะก็คือเป็นส่วนของคำสุภาพนะคะซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ใหญ่ก็คือเรื่องคำราชาศัพท์นะคะทีนี้เรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของคำสุภาพนะคะคำสุภาพก็หมายถึงคำที่ใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะและบุคคลนะคะได้ยินแล้วน่าฟังชวนฟังเป็นถ้อยคำที่เหมาะสมนะคะคำที่ใช้กับสุภาพชนทั่วไปเพื่อความเหมาะสมกับสถานภาพเหตุการณ์และก็โอกาสนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้คำนะคะกับบุคคลที่มี ระดับอายุที่แตกต่างกับเรานะคะหรือว่าฐานะไม่ใช่ฐานะ ระดับที่แตกต่างกันคุยกับคุณครูคุยกับญาติผู้ใหญ่คุยกับคนที่เราไม่รู้จักเราก็ควรจะเลือกใช้คำให้มันถูกต้องเหมาะสมนะคะนี่ก็ขอฝากเอาไว้นะคะในเรื่องของคำสุภาพนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้มันก็ยังมีคำสุภาพอื่นๆอีกมากมายนะคะนักเรียนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะได้จากสื่อต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ